Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ How are you เป็นไงบ้าง I am fine ฉันสบายดี m e later แล้วเจอกัน Where ที่ไหน same place ที่เดิม can we change to a new place เปลี่ยนที่ใหม่ได้บ้างไหม โอเคได้สิ Yes No problem ได้สิไม่มีปัญหา Sure. If you want ได้สิถ้าคุณต้องการ Alright darling ได้สิ คีรักวัดท้ายกี่โมงร้านพีเอบ่ายโมง See you soon แล้วพบกัน Okay, darling. โอเคดาริ่งตกรงที่รัก see you tomorrow พรุ่งนี้เจอกัน what color do you wear ใส่เสื้อสีอะไร w e a r white shirt ใส่เสื้อสีขาว What color are the pants? กางเกงสีอะไร l รูย e น n s กางเกงยีนส์สีฟ้า I understand ฉันเข้าใจ I do not understand. ฉันไม่เข้าใจ You speak again. คุณพูดอีกครั้ง What did you say? คุณพูดว่าอะไร I can't hear anything. ฉันฟังไม่รู้เรื่อง You speak sorry คุณพูดชา้าช้า Do you understand yet เข้าใจยัง I understand darling เข้าใจแล้วที่รัก Where have you been? ไปไหนมา Went to buy something. ไปซื้อของมา Where are you going? ไปไหน g o shopping. ไปซื้อของ When did you buy ซื้ออะไรมนาะ Can you have a look ให้ดูได้ไหม Cannot ไม่ได้ ไายไหมเริ่มทำไมละ่ะที่รักซีเครตความรัก t me see ให้ฉันดูเธอนะ I don't tell anyone ฉันไม่บอกใคร I promise ฉันสัญญา No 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 ไหนไห่ไห Show me ใจร้ายจัง เว r รีเคอร์ใจดำมากเว r รี r คอรหดร้ายมากนั่นอ u น h yet พอยังอินา พอแล้วาส์หนักพอได้แล้วหนักอีนักไม่พอ Do it again เอาอีก Uh, another เพิ่มอีก want to have อยากได้ a r e animal มีอีกไหม โดนอัดแค่ไม่มีนะแค่ I buy u y it หาซื้อได้ที่ไหน at the d e p e n d e n t store ที่ห้างสรรพสินค้า Thank you. ขอบคุณ Do you want to add anything more? เอาอะไรเพิ่มอีกไหม No. ไม่ Go back. กลับ haven return yet ยังไม่กลับ come back กลับเธอ when a m i n u t e เดี๋ยวก่อน How much longer? อีกนานไหม Today I w u l l write to end the clip here. วันนี้ฉันขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next clip คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ Thank you for watching. ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ thank you for listening ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ thank you for clicking f o l l o w ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ